ราคาขายส่งผักและผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไป 1 ปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ ราคาขายส่งผักและผลไม้ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ประจำวันที่ 5 มกราคม 2564 ราคานี้เป็นราคาขายส่งนะครับ ส่วนราคาขายปลีกกับราคาหน้าสวนก็มีเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามแต่ละพื้นที่ เริ่มต้นด้วยที่กะหล่ำปีเขียววันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ขึ้นช่ายวันนี้กิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กุ้ยช่ายดอกวันนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง บวบเหลี่ยมวันนี้กิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 8 บาทราคาเพิ่มขึ้น 4 บาท ผักกวางตุ้งดอกวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาทราคาลดลง 2 บาท ผักกวางตุ้งธรรมดาวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดขาวลุยวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 11 บาทราคาลดลง 1 บาท ผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดหัวไชเท้าวันนี้กิโลกรัมละ 6 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 6 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดแก้ววันนี้กิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 45 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พาสเล่วันนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งจีนวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาทราคาเพิ่มขึ้น 2 บาท ฟักเขียวอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศผลใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาทราคาเพิ่มขึ้น 2 บาท มะเขือเทศราชินีวันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศสีดาวันนี้กิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาทราคาเพิ่มขึ้น 2 บาท มะเขือเปราะวันนี้กิโลกรัมละ 12 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาทราคาลดลง 3 บาท มะเขือม่วงวันนี้กิโลกรัมละ 16 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 12 บาทราคาเพิ่มขึ้น 4 บาท มะเขือยาววันนี้กิโลกรัมละ 22 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 22 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระจีนวันนี้กิโลกรัมละ 26 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 28 บาทราคาลดลง 2 บาท มะระขี้นกวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะละกอดิบวันนี้กิโลกรัมละ 6 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 6 บาทราคาเพิ่มขึ้น 1 บาท เห็ดนางฟ้าวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดฟางวันนี้กิโลกรัมละ 80 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดหูหนูวันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 54 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 6 บาท กระเจี๊ยบเขียววันนี้กิโลกรัมละ 28 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 26 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาท คะน้าต้นวันนี้กิโลกรัมละ 8 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 9 บาท ราคาลดลง 1 บาท คะน้ายอดวันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 10 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้าฮ่องกงวันนี้กิโลกรัมละ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 14 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงกวาวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงร้านวันนี้กิโลกรัมละ 9 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 9 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วฝักยาววันนี้กิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 10 บาท ถั่วพูวันนี้กิโลกรัมละ 35 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 45 บาท ราคาลดลง 10 บาท กะหล่ำดอกขาววันนี้กิโลกรัมละ 10 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 9 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 1 บาท กระชายหัววันนี้กิโลกรัมละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 28 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาท กระชายซอยวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต้นหอมวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาลดลง 10 บาท ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ลูกละ1บาท50 สตางค์ เทียบกับเมื่อวานนี้1บาท60 สตางค์ ราคาลดลง 10 สตางค์ ลูกมะกรูดวันนี้ลูกละ 80 สตางค์ เทียบกับเมื่อวานนี้ 80 สตางค์ ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกระเพราวันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบมะกรูดวันนี้กิโลกรัมละ 40 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 40 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบแมงลักวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบโหระพาวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 2 บาท พริกไทยอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 70 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกจินดาเขียววันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 65 บาท ราคาลดลง 5 บาท พริกจินดาแดงวันนี้กิโลกรัมละ 160 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 160 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกกะเหรี่ยงวันนี้กิโลกรัมละ 170 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 180 บาท ราคาลดลง 10 บาท พริกขี้หนูสวนใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 120 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 120 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูสวนเล็กวันนี้กิโลกรัมละ 200 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 200 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำเขียววันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาลดลง 5 บาท พริกยำแดงวันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 55 บาท ราคาเพิ่มขึ้น 5 บาท พริกหยวกวันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 28 บาท ราคาลดลง 3 บาท กระเทียมไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 70 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง หอมแดงไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละ 70 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 70 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยไข่สุกวันนี้กิโลกรัม 28 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 28 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยน้ำว้าวันนี้หวีละ 30 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 30 บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยหอมวันนี้กิโลกรัมละ25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฝรั่งกิมจูวันนี้กิโลกรัมละ33 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 34 บาทราคาลดลง 1 บาท สับปะรดปัตตาเวียวันนี้ลูกละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง สับปะรดสวนผึ้งวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง สาลี่น้ำผึ้งวันนี้กล่องละ 400 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 400 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง แอปเปิลจีนลังเล็กวันนี้กล่องละ 300 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 300 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมกินนารีวันนี้กิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมสัญญาวันนี้กิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะพร้าวน้ำหอมวันนี้ลูกละ 14 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 14 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง เผือกหอมวันนี้กิโลกรัมละ 55 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 55 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันเทศวันนี้กิโลกรัมละ 18 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 18 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันต่อเผือกวันนี้กิโลกรัมละ 20 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 20 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกเล็กวันนี้กิโลกรัมละ 15 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 15 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ 25 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 25 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองญี่ปุ่นวันนี้กิโลกรัมละ 60 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 60 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มเขียวหวานเบอร์0วันนี้กิโลกรัมละ 26 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 26 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มโชกุนเบอร์ 7 วันนี้กิโลกรัมละ 50 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 50 บาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์ 5 วันนี้กิโลกรัมละ 45 บาท เทียบกับเมื่อวานนี้ 42 บาทราคาเพิ่มขึ้น 3 บาท มาดูวิเคราะห์ราคาผักย้อนหลังกันนะครับ วันนี้เป็นคิวของถั่วฝักยาว เก็บข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 10 มกราคมปีที่แล้วนะครับ จนถึงวันที่ 5 มกราคมปี 2564 ราคานี้เป็นราคาขายส่งที่ตลาดศรีเมือง ส่วนตลาดอื่นเนี่ยก็มีอาจจะเพิ่มขึ้นหรือว่าจะลดลงนะครับ แล้วแต่ตลาดแล้วแต่พื้นที่ แต่ว่าทิศทางแนวโน้มเวลาขึ้นก็จะขึ้นเหมือนกันลงก็น่าจะลงเหมือนกันนะครับ มาดูราคาย้อนหลังกันเลย ราคาย้อนหลังของถั่วฝักยาวเนี่ยต่ำสุดเมื่อรอบปีที่แล้วเนี่ยต่ำสุดลงไปอยู่ที่กิโลกรัมละ 12 บาท ราคาสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ 90 บาทเลยนะครับ ถือว่าห่างกันมากเลยสำหรับช่วงสูงสุดต่ำสุดเนี่ย ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ 35 บาท เราเคยวิเคราะห์ก่อนปีใหม่มาแล้วครับประมาณเดือนธันวาเนี่ยว่าราคาของถั่วฝักยาวเนี่ยมันเข้ามาสู่ราคาฐานแล้วนะครับ ราคาฐานนี่คือราคาเส้นสีแดงนะครับ หมายความว่ายังไงราคาฐานนี่คือราคามาถึงจุดเนี้ยเดี๋ยวรอไปสักไม่นานเนี่ยเดี๋ยวราคามันก็ต้องเด้งนะครับ ส่วนแนวต้านด้านบนสีฟ้าเนี่ยก็คือกรอบราคาประมาณสัก 60-70 บาทราคาเนี้ยพอถึงราคาเนี้ยสังเกตจากกราฟราคา มันก็จะลงเลยนะครับ เราเอากราฟเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะครับ ก็คือถ้าราคามาหาราคาฐานเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ดีที่สุดที่เราจะเริ่มปลูกนะครับ เพราะว่าพอราคาลงมาต่ำๆเนี่ยกว่าผลผลิตเราจะออกเก็บเกี่ยวขายได้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงรอบที่ราคามันขึ้นอยู่สูงๆพอดีนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยใครเนี่ยที่ไปไล่ราคาหมายความว่าราคาสูงๆแล้วก็มาปลูกนะครับ อาจจะเป็นช่วงขาลงก็ได้เรามาปลูกช่วงราคาสูงๆนับเวลากว่าผลผลิตจะออกเนี่ยราคามันก็อยู่ในราคาฐานพอดีนะครับทำให้บางทีเนี่ยเราได้ราคาไม่ค่อยดีนะครับ สมควรอย่างยิ่งนะครับที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ในการวางแผนการเพาะปลูกของพืชแต่ละชนิดครับเพราะว่าพืชแต่ละชนิดเนี่ยรอบราคามันก็ไม่ตรงกัน ถ้าเราปลูกหลายชนิดแล้วดูแต่ละรอบราคาเนี่ยในปีปีนึงเนี่ยเราอาจจะทำกำไรได้สูงสุดในแต่ละรอบของพืชแต่ละชนิดได้เลยนะครับส่วนใครไม่มีเวลานะครับจะมาดูกราฟเหล่านี้ยุ่งยากวุ่นวายนะครับ ง่ายที่สุดก็คือกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งช่องเราไว้ด้วยนะครับ เวลามีพืชอะไรที่เราสนใจเราจะได้ดูได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนใครอยากได้กราฟของผักชนิดใดคอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวเราจะทำให้ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ